สวัสดีครับผมเกียรติภูมิแทนไกรศร ห้อง หกบี เลขที่ ยี่สิบเอ็ด เลขประจำตัว สี่สองเจ็ดหกเก้า วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศครับ พยากรณ์อากาศวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยครับอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ บริเวณยอดสูงดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส และความเร็วลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือตอนอีสานของประเทศไทยนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูเขาอากาศหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส และลมตะวันออกนะครับจะมีความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปที่ภาคกลางครับ ภาคกลางของประเทศไทย อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าและมีอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ของภาคกลางจะอยู่ที่ความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อที่ภาคตะวันออกครับ ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าครับ และมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะอยู่ที่ความเร็วประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับ ไปต่อที่ภาคใต้ครับ ภาคใต้ของประเทศไทยฝั่งตะวันออกนะครับ อากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าครับ และมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปนะครับ ลมตะวันออกจะมีความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ และคลื่นจะมีความสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ไปต่อที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกครับ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณครับ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ ครับ ขอบคุณครับ